แม่นทาแต่หัวไว้
ทาแต่หัว เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
อัดบลูทูธเนาะ
เออ อัดจระบี
อัดบ่เข้าก็ทาหัวไว้ซื่อๆ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน โอ้ย ใส่แล้วก็ถอดออก ใส่แล้วก็ถอดออกครับ ใส่ผิดครับ
นี่ฝั่งนู้นขันน็อตแน่นแล้วนี่
ใส่ผิด
ฝั่งนู้นขันน็อตตึงแน่น
ใส่ผิดครับนี่ ตัวนี้มันสลับทางกันครับ ไอ้ตัวนี้ สลับทางกันแล้วก็มันเฮ็ดให้ลูกออกเกอร์ลงต่ำ เราต้องใส่ถืกทางนะครับตัวนี้ ถ้าเราใส่บ่ถืกทางมันจะลงต่ำครับ เพราะว่ามันมีฝั่งหนึ่งสูงฝั่งหนึ่งต่ำ ถอดออกถอดเข้าอยู่ เฮ้ย
ผิดเป็นครู
เอาไปใดนี่ ไถนาใดมื้อนี่
ไถหนองคุณ
คนมักไถนี่ ชวนไปไถ
แจกไม่ได้ขอตัวหนึ่ง
ชวนไปไถได้ไหมนะ
ว่าที่ละอยากได้บ่
อยากเลย ไม่มีเสื้อใส่ มีคนมักไถกับเขาเลย เห็นไฟบ้านใส่ทุกคนเลย
ปอนฝั่งนั้นเองอ่ะ จระบียัง
อัดแล้ว
ไหนไปดูดิ
ท่าไว้แต่หัวบ่มึงอ่ะ
ฮะ
บ่แม่นทาแต่หัวไว้
ทาแต่หัว เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
อัดบลูทูธเนาะ
เออ อัดจระบี
อัดบ่เข้าก็ทาหัวไว้ซื่อๆ
อัดบ่เข้าก็ทาแต่หัวไว้
ทาไว้
อัดบลูทูธ
ลูกพี่เห็นจะได้ โอ้ ขยันแท้วะ อัดจระบีดีแท้วะ
อัด มันอัดซะที มันทาแต่หัวนี่แล้ว ว่าอยู่ลูกปืนเป็นหยังจังค่อยแตกดีแท้
เย็นแน่
เอาไปแต้มใส่มือทาปิดๆ ไอ้นี่แล้วว่าซั่นวะ
พูดแล้ว
อันนี้ก็ประกอบผิดประกอบถูกอยู่เด้อครับนี่
แล้วเหมือนโรงงานแล้ว
ก็ใส่ไปสลับทางเนาะ เอาไปไป
เดี๋ยวให้น้องอัดจระบีเบิ่งมันแหน่เด้อ
เออ
มันแตกหัวไว้เด้
ให้ผมขับหรือพี่ขับนี่
นี่มาขับอะไร เดี๋ยวแป๊บ ขับกากาขับเข้าก็ไม่ได้ เอาครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเด้อ บัดนี้ คราวที่แล้วใส่ผิดครับนี่ ใส่ผิดข้างแล้ว ตัวนี้มันลงต่ำแฮงครับ ว่าอยู่นะ ป้องป้องหม่องนี่มันดังอีหยัง มันเป็นตัวขอบนี่ครับนี่ เอาถอดออกมาแล้ว เราก็วางถิ่มทั่วทีปครับ ทีนี้ก็บ่ฮู้ว่าตัวใดอยู่ข้างใด ทีนี้มันสลับกัน
ข้างบ่คือครับ
อันนี้ก็ว่าแต่เฮาแบบบ่คืออะ เฮาเวลาเฮาให้เขาเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดบ่ได้จักอย่างอะเอา
อยากแมนมอแมน
ให้เฮาพาเฮ็ดว่าซั่น ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลอง เอาลองอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาโซ่ออกก่อน
เกี่ยวกับโซ่อยู่
ปอนเอาโซ่ออกก่อนดิ
เกี่ยวกับโซ่อยู่นี่
ไม่ว่าจะลองปั่นดูเลยนะ
เนี่ยได้อยู่นี่พี่
ก็ปั่นแต่คอไง ว่ามันจะใส่โซ่ยากไหม
ยากเลย
ลองปั่นดูมันเงียบไหมปั่นดูนี่แหละ
ใส่โซ่ดิ
ดึงออกมาดึงออกมาเลยโซ่
ยากยาก
ดูครับให้เอาโซ่ออกแค่นี้จะเอาออกได้ไหม
โอ้โซ่ตัวนี้ออกไม่ได้ทำอะไรกินนะออกไม่ได้เหรอพี่
เอาออกไม่ได้ทำอะไรกินเนี่ย ยังมีความฉลาดอยู่ครับ โอ้ตาย
มึงมาตาย
กูตาว่าย่องแน่นิดนึง
อาจจะไหนครับ
เอาลองมึงครับ ก็สตาร์ทแล้วก็
ขึ้นตัวนวด
ขึ้นตู้นวดเปิดหัวเกี่ยวเลย ระวังของอะไรตกเหรอ อันตรายครับเดี๋ยวออกไกลๆก่อน เงียบแล้วครับอันนี้ นี่นะแม่ แหม ตอนนั้นน้ำมันมาหยอดหน่อย เงียบแล้วครับเงียบแล้ว แจ๋วแล้วครับไปเลย ประมาณนี้โอเคแล้ว ข้าวที่แล้วใส่ผิดโอ้ยตาย มันมีผิดพลาดกันครับ รอชมคลิปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับ